เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนชาว Sword Art Online ด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับ PP Channel และเราอยู่ในเกม Sword Art Online Integral Factor โอเคครับ แล้วในวันนี้ก็มีอะไรต่างๆเข้ามานะ ไม่รู้ว่ามาวันนี้หรือมาเมื่อวานนะครับ ผมมาอัดวันพฤหัสนะ โอเคครับ อันแรกก็คือจะเป็นอีเวนต์นะครับตีกับชายชุดดำนะครับ เราจะใช้เป็นโคนันทุยไม่ใช่นะฮะ เราจะต้องเข้าไปตีเป็น wave นะครับผมนะ ก็คือเป็นตีไอ้พวกแบบกิกี้นี่แหละนะฮะเพื่อเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะมี quest board คูณ2นะครับผมก็คือ EXP จาก quest board นะครับจะได้คูณ2แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นการสร้างแหวนนะครับ จะได้ skill ที่ดีเหรอ ไม่แน่ใจนะ อะไรประมาณนี้แหละนะฮะ Ring Production Campaign นะครับผมนะ โอเค ที่อัปเดตมาก็มีประมาณนี้แหละครับ2อัน แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในวันนี้นะที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ ตู้นะครับผมนะ ตู้ใหม่มาซึ่งมันมีความพิเศษอะไรนิดหน่อยนะครับผมนะ ตู้นี้เลยนะครับผม Future Meeting นะครับ หรือว่าจะอ่านว่า Future Meeting ตู้ Future Meeting นะครับผมนะ ตู้นี้ ก็คือเป็นตู้5 step นะฮะ โดยเนี่ยมันจะมีบอกข้างล่างนะครับผมนะ เมื่อ step แรกเนี่ยก็จะได้ลดครึ่งราคานะครับผม แล้วก็จะได้การันตี4ดาวใน step ที่3นะฮะ แล้วก็ได้การันตีตัวใหม่นะครับผมนะ ใน step ที่5เลยนะครับผม ส่วนหน้าตู้เนี่ยก็จะมี3ตัวละครนะครับผม ก็จะมีคิริโตะนะฮะ ซึ่งเป็น Connect อาซึนะเป็น Excel Skill แล้วก็คิริโตะอีกอันนึงเนี่ยไม่บอกนะครับว่าเป็นอะไรก็เราไปดูกันดีกว่านะครับผม มันมีหน้าตู้อีกอันนึงนะครับผม มันเขียนว่า Transform นะครับผม เมื่อได้รับไอ้นี่หรือเปล่านะ คิริโตะนะครับผมนะ มาเขียนว่าคิริโตะอะไรสักอย่างนี่แหละ เราจะได้รับอาวุธ อวตารอาวุธนะครับผม ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่เท่าที่ไปดูมานะครับผมก็จะเห็นในกลุ่มแหละนะ มันจะมีอยู่ อุ๊ย มือลั่น ไปไหมไปไหม โอเค ตรงข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่น่ามีอะไรละ โอเค เรามาดูตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ <laughs> เป็นคิริโตะนะครับผมนะ ฟันน้ำนะ เป็นดาบนะครับผม ฟันน้ำนะ cooldown skill อยู่ที่ 12 วิ โคตรไว ไวนะครับ cooldown skill โคตรไว แล้วก็ switch gauge เนี่ยอยู่ที่ 33 นะ ก็ถือว่าน้อยนะฮะ น้อยหมายถึงว่าก็ดีนะ น้อย ยิ่งน้อยยิ่งดีหรือเปล่านะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ break gauge เนี่ยอยู่ที่ 33 ก็ ไม่ได้ เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ อ่ะแต่ส่วนตัวเนี่ยจะเป็น Connect นะฮะ ส่วน skill effect นะครับ ก็ damage จะอยู่ที่1,900 damage นะฮะ1,900 damage นะ แล้วก็จะมี skill buff นะครับผมเป็น Defense บวก 10 ต่อ stack นะครับผม3 stack นะอยู่ 20 วิ และส่วน Connect เนี่ยก็จะเพิ่ม stack นะครับผมให้กับ buff defense ของเรานะครับผมเมื่อเราใช้ skill นี้นะ ก็ถ้าสมมติว่าเราใช้ครบ 3 skill เนี่ย เราจะได้มาเป็น 18 stack ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามันจะนับรวมอันเก่าหรือเปล่าหมายถึงว่านับแบบว่านับทบไปอ่ะเออหรือว่านับยังไงเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้านับทบไปมันก็จะเป็นเท่าไหร่33 stack ก็คือโอ้โห บวกมาเท่าไหร่330ประมาณนั้นนะ น่าจะประมาณนี้ ถ้าผมพูดถูกนะ แต่ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเค ส่วนต่อไปนะครับผมใบต่อไปนะ เป็นอาซึนะนะฮะ เป็น rapier นะครับ แล้วก็เป็นแทงน้ำเวลา 16 วินะครับผม แล้วก็ switch gauge อยู่ที่ 84 โอ้โห สูงจัดนะ break gauge อยู่ที่ 28 นะครับ ส่วน skill effect เนี่ย damage อยู่ที่ 2,130 damage 6 hit 1 เป้าหมาย ต่อไปนะครับผมเป็น skill buff นะธาตุน้ำนะครับผม damage เพิ่มบวก 1%ต่อ stack 3 stack อยู่ 20 วินะครับผม แล้วก็ อู้มี skill ไอ้นี่มานะ อะไรก็ไม่รู้แต่เป็น skill ที่ 2 นะก็คือ เมื่อใส่ 4 โคฮารุนะครับผมนะ ใส่ 4 โคฮารุบวก เขาเรียกว่าอะไรดี น้ำแข็ง เออ ติดสถานะน้ำแข็งนะครับผมต่อศัตรูนะ 10 วินะครับผมแล้วก็อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ต่อศัตรูต่อเรานะครับผมต่อ player นะ 30 วินะ แล้วก็เมื่อใช้สวิตช์เนี่ยก็จะบวก damage ธาตุน้ำเนี่ย9 stack โอเค อันนี้ปกตินะ แล้วก็มีเพิ่ม gauge switch ไวขึ้นครับผม ต่อไปก็ในขณะที่ใช้ Accel Skill เนี่ย เออ จะได้โบนัส skill ที่แบบว่าเพิ่ม stack 3 stack นะให้กับ buff ทั้งหมดทั้งหมด <laughs> เออ ที่อยู่ในตัวเรานะฮะ ก็คือได้3 stack นะ เมื่อเราใช้ skill Accel Skill อู้ตัวสุดท้ายนะครับผม เป็นคิริโตะนะ เป็น Ability ด้วยนะครับผม นี่น่าจะเป็นดาบตัวนี้แหละที่ผมไปเห็นมานะ ในกลุ่มนะครับสำหรับใครที่ได้คิริโตะตัวเนี้ย เออเนี่ยเห็นไหมชื่อตรงเลย ได้คิริโตะตัวนี้นะ เราจะได้อวตารดาบนะครับผมเป็นดาบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็โอ้โห เหมือนลายกระจกอะลายสวยสวยมากนะ อ่ะ มาดู skill กันดีกว่า เออ skill แรกนะครับผมบวก Defense 400 โอ้โห โคตรเยอะ บวก Defense 400 เลยเหรอ เฮ้ย เท่าที่ผมดูมาเนี่ยของผมก็น่าจะมีอยู่มั้งแต่ผมจำไม่ได้ว่ามี ถึง 400 หรือเปล่านะ แต่บวก Defense ประมาณ 300 กว่านี่แหละนะ แต่อันนี้ต้องเวล100นะครับผมต้องเวลตันนะ ถึงจะบวก 400 ต่อมานะครับผมเพิ่ม Defense ตามจำนวนเลเวลของเรานะครับผม max สุดอยู่ที่4เอ้ย34%เออ โอ้โห บวกไป 400 แล้วก็บวกอีก 34% โคตรเยอะ จริงๆ ไอตัวเนี้ยเหมาะกับสายดาบมากนะครับผม แล้วก็ skill สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเพิ่ม damage ธาตุน้ำนะครับผมให้แก่มอนนะ ซึ่งเอาจริงๆนะ เหมาะกับสายดาบไม่พอ แล้วก็มี skill ที่เพิ่ม damage ธาตุน้ำเข้าไปอีกนะ ก็คือตรงสายกับ ไอข้างบนนี้เลยนะครับผมตัวนี้อะไรประมาณเนี้ย นะ ก็ถือว่า โอ้โห ตัวเนี้ย ถ้าใครได้มาก็เอาไปใส่ใน skill ดาบได้นะ ก็เอาไปใส่ใน skill ดาบได้นะครับผม ซึ่งมันจะเพิ่ม defense ให้ defense นะครับผมให้เราเยอะมากๆเลยนะฮะ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีนะครับ ไม่ได้เอามาลองให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าเพชรไม่มีนะ ตู้นี้มันต้องสุ่มแบบ5 step นะครับ เพื่อจะลุ้น 3 ตัวหน้าตู้นะครับผมนะ แต่สำหรับตัวผมอะเอาจริงๆนะ ตู้เนี้ย มันเอา จริงๆนะ เอาไอ้นี่มาล่อเว้ยทุกคน มันเอา skin ดาบใช่ไหมเอา skin ดาบมาล่อเว้ย ซึ่งไอ ตัวเนี้ยหน้าตู้เนี่ย ตัวเนี้ยมันเท่จริงนะไอรูปอะแต่ skill อะมันก็ไม่ได้เท่าไหร่สำหรับผมนะ อันเนี้ยสำหรับผมก็คือเพิ่ม defense อะไรประมาณเนี้ย แต่ connect เนี่ยอาจจะโอเคอยู่นะ แบบว่าเป็นอัพให้เต็มอะแล้วก็เอาไปใช้ใส่ยัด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 ใบแบบเอาไว้ combo อันเนี้ยอาจจะโอเคอยู่จะเป็นใบ sup ที่ดีอยู่นะ ต่อมาเป็นใบเนี้ย อันนี้มันเป็น Excel skill ก็ เราต้องกดรัวๆเข้าใจไหมเราต้องเอาไปช่องสวิตช์มือที่2อะไรประมาณเนี้ย นะ อันนี้มันก็เป็นใบ sup ใบหนึ่งแหละ แต่ ไม่ค่อยแบบว่าหลังๆมามันก็เห็นประมาณประเภทนี้แหละ แต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะ ส่วนใบสุดท้ายครับผมก็เป็นคิริโตะใบนี้แหละ ถ้าใครได้ตัวนี้นะก็จะได้ดาบที่เป็น skin ด้วยนะครับ ซึ่งไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ เอาเนี้ยเอาไว้เป็นสายดาบนะครับ สายดาบที่แท้ true นะครับผมนะ ซึ่งเพิ่ม defense ให้เราเยอะมากๆ แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำด้วย ถ้าเราเล่นตรงสายอีกนะครับ ลืมบอกไปว่าตู้เนี้ยมันมาวันที่ 15 นะครับผม แล้วก็หมดวันที่ 11 เดือนหน้าก็คือเดือนกันยาเลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ วันนี้นะ ตู้นี้ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เข้ามานะ ก็ไปทำกันได้นะฮะ แต่สำหรับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มนะครับ กิจกรรมก็ไม่ได้ค่อยทำอะไรสักอย่างนะ ตู้ก็ตามนั้นครับ ไม่ได้สุ่มฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ผมจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และใครมีอะไรที่สงสัยหรือว่าอยากถามผมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมใต้คอมเมนต์นะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผม บ๊ายบาย